ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรรม เพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทน์ FC ไม้มงคล เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักความสวยความงามด้านไม้มงคลไม้ประดับ ว่าน แล้วก็ไม้มงคลสาขาเสน่ห์จันทน์ วันนี้ เกษตร Max Grow ร่วมกับสวนเสน่ห์จันทน์บ้านไทยเยี่ยม ช่วงรายการเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้ กลับมาพบกับท่าน พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่เช่นเคยครับ ผมวิเชียรแสงพระเวท ดำเนินรายการครับ วันนี้เราจะมารู้จัก และก็มารับชม ความสวยความงามของ ไม้มงคลสาขาเสน่ห์จันทน์อีกต้นหนึ่ง ซึ่งมีอัตลักษณ์พิเศษมีความสวยความงามโดดเด่น น่าหลงไหล เสน่ห์จันทน์ต้นนั้นคือ เสน่ห์จันทน์ประกายดาว ประกายสีชมพูครับ เสน่ห์จันทน์ประกายดาว เป็นไม้ประดับ ไม้มงคล สาขาเสน่ห์จันทน์ ซึ่งมีอัตลักษณ์พิเศษมีความสวยความงาม โดดเด่น ให้สีให้สันให้ลวดลายเหนือจินตนาการ ความสวยความงามของเสน่ห์จันทน์ ประกายดาวนั้นเป็นความสวยความงามซึ่ง ได้รับความนิยมมาทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบัน เสน่ห์จันทน์ประกายดาว เกิดขึ้นอยู่หลายประเทศรวมทั้งโซนเอเชีย รวมทั้งโซนยุโรปและอเมริกา เป็นไม้ที่ชอบ อากาศเย็นและก็ร้อนชื้นสามารถเจริญงอกงามอยู่ได้ทุกประเทศ เสน่ห์จันทน์ประกายดาว อยู่ในตระกูลโฮมาโรมินา วงอาราซี วงบุกหรือวงบอลโฮมาโรมินาคือ ไม้ซึ่งมี กลิ่นหอม อโรมาติก โฮมาโรมินาหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์หอมเหมือนแก่นจันทร์หรือหอมเหมือนจันทร์เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Homaromena rubescens variegated เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวซึ่งมีประกายด่างสวยงามเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมีความสวยความงามไม่แพ้เสน่ห์จันทร์บุษราคำ ลักษณะอัตลักษณ์พิเศษของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว รูปใบเป็นรูปหัวใจใบโพ ขึ้นรูปหัวใจใบโพอย่างสวยงามแล้วก็มีเหลือบมีลายมีจุด ขอบใบมีสีแดง อมชมพู เสน่ห์จันทน์ประกายดาวจะมีสองประกาย คือมีประกายสีขาว แล้วก็ประกายสีชมพู ส่วนพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือประกายสีชมพู เพราะว่าเสน่ห์จันทน์ประกายดาวประกายสีชมพู จะให้ความสวยความงามแล้วก็ มีด่างมีดวงที่ ชัดเจนแล้วก็สวยงามแล้วก็ มีประกายที่ใหญ่สวยกว่าประกายสีขาว เสน่ห์จันทน์ประกายดาวมีใบคล้ายกับเสน่ห์จันทร์โกเมน อยู่ใน กลุ่มเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์แดง บ้านเสน่ห์จันทร์แดงโบราณแล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงโกเมน เป็นเนื้อเยื่อหรือเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเสน่ห์จันทร์แดงและเสน่ห์จันทร์โกเมนจึงได้ชื่อว่า Homalomena rubescens Variegated คือความด่างหรือความจุด ประกายของเขา ซึ่งเป็นอัตลักษณ์พิเศษของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวและก็เสน่ห์จันทร์บุษราคัม แต่ต้นกำเนิดสายพันธุ์มาจากเสน่ห์จันทร์ โกเมนและก็เสน่ห์จันทร์แดง ขอบใบสีแดง เป็นอัตลักษณ์พิเศษของความสวยงามของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว รูปใบมน เส้นใบจม หลังใบ เป็นสีเขียวอ่อนเหมือนกับข้างหน้า มีเส้นใบและกระดูกใบ สีแดง Homalomena rubescens rubescens แปลว่าเมื่อยังอ่อน เขาจะมีก้านสีแดงหรือใบอ่อนออกสีแดงๆหลังใบอ่อนจะออกสีแดง เรียกว่า rubescens Variegated คือความด่าง หรือประกายชมพู ซึ่งเป็นชื่อเฉพาะของไม้ด่างประเภท เสน่ห์จันทน์ประกายดาวและบุษราคัม เป็นไม้มงคล อยู่ในตระกูลเสน่ห์จันทร์ เป็นไม้ฟอกอากาศ มีความโดดเด่นและสวยงามเหมาะสำหรับตั้งในบ้านในเรือนในสำนักงาน มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอุดมมงคล เป็นประกายเป็นเสน่ห์ เป็นความมีมงคลแล้วก็ เป็นเสน่หา ในการ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอุดมมงคลให้กับบ้านเรือนผู้เลี้ยง หรือสถานประกอบการหรือเรือนชานบ้านช่อง เสน่ห์จันทร์ประกายดาว เป็นไม้ซึ่งเกิดอยู่ในโซนเอเชียแล้วก็โซนยุโรปทั้งลาตินอเมริกาเป็นไม้ที่ชอบอากาศร้อนชื้น และก็ชอบที่สุดคืออากาศออกเย็นหรือหนาวเย็น ถ้าอากาศชื้นหรือหนาวเย็นหรืออากาศที่เย็น จะให้ประกายสีชมพูหรือสี ที่ออกจะมีสีมิ้นท์สีเหลืองสวย ถ้าอากาศร้อนจะออกสีขาวหรือสีชมพูอ่อน แต่ถ้าให้อากาศเย็นสีชมพูหรือสีมิ้นท์สีเหลืองจะเข้มชัดขึ้นมา เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเป็นต้นกำเนิดของเสน่ห์จันทร์ บุษราคำแล้วก็เสน่ห์จันทน์ ฮาร์ปอีกหลายตัวนะครับเป็นไม้ซึ่งมีหัวอยู่ใต้ดิน เรียกว่าลำต้นเทียม มีกาบเรียงซ้อน ขึ้นมาเรียกว่าลำต้นเทียม หัวเรียกว่าลำต้นจริง ขยายพันธุ์โดยการใช้หัววางท่อนได้ผลสูงสุด สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมทดสอบทดลองการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทน์ประกายดาว 3 วิธี 1 ใช้วิธีเพาะเมล็ด โตช้า อัตลักษณ์ สวย 2 วิธีแยกหน่อ โตช้าอัตราการรอดน้อยกว่า 3 วิธีการตัดท่อนวาง ได้ผลสูงสุด แล้วก็งอกงาม เสน่ห์จันทน์ประกายดาวเสน่ห์จันทน์ประกายสีชมพูเป็นเสน่ห์จันทน์ที่ท่าน ไม่ควรพลาด การขยายพันธุ์โดยการวางท่อน ท่อนพันธุ์ที่ท่านกำลังเห็นนี้คือเป็นท่อนพันธุ์ของเสน่ห์จันทน์ประกายดาวประกายสีชมพูต้นเมื่อกี้นี้นะครับ ท่อนพันธุ์ วางลงทั้งท่อน แล้วเวลาเขาออกรากถึงตัดแบ่งครึ่ง แบบนี้ ติดตัวดี เจริญงอกงาม อัตลักษณ์ จะไม่เพี้ยนแล้วก็ สีสัน ด่าง วลิกิเต็ด สวยงาม เสน่ห์จันทน์ประกายดาวขยายพันธุ์โดยวิธีการวางท่อน ได้ผลสูงสุด เสน่ห์จันทน์ประกายดาว เป็นเสน่ห์จันทน์อีกตัวหนึ่งซึ่งท่าน นักสะสมไม้มงคลไม้สวยงาม รวมทั้งนักสะสม ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทน์ไม่ควรพลาด เพราะเป็นไม้ rare item และก็นับวันเสน่ห์จันทน์ประกายดาวยิ่งจะมี การหายากแล้วก็มี ความสวย แล้วก็มีราคาที่สูงขึ้น หากท่านต้องการเสน่ห์จันทน์ประกายดาวประกายสีชมพู ขยายพันธุ์โดยการวางท่อน ซึ่งมีความเจริญแข็งแรงงอกงามแล้วก็แตกกอได้ไว ติดต่อได้ที่สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมครับเบอร์โทรศัพท์ 086 355 4037 หรือท่านที่มีอยู่แล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ประกายสีขาวหรือประกายสีชมพู หรือเป็นไม้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่มีการขยายพันธุ์แบบไหนแบบวางท่อนหรือแบบขยายหน่อ เราสามารถ add ไลน์ส่งภาพให้กันดูได้ครับทาง ID Line A2172B AN ครับ A เล็ก A2172B B bird ครับ B เล็ก แล้วก็จะ add ไลน์เป็นเพื่อนกันส่งภาพส่งข้อมูลให้กันดูได้ ครับหากท่านต้องการความรู้เพิ่มเติมที่มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการขยายพันธุ์ ด้านการบำรุงรักษา วัสดุที่ใช้ เร่ง ให้ออกสีออกสันแล้วก็วัสดุ ทำดินในการปลูกเสน่ห์จันทน์ประกายดาวให้ได้ผล เจริญเติบโตแข็งแรงต้านทานโรคได้สูง 086 ครับ 355 4037 ครับสำหรับวันนี้สวนเสน่ห์จันทร์บ้านไทยเยี่ยมต้องขอนำรายการ เสน่ห์จันทน์ประกายดาวขยายพันธุ์โดยการวางท่อนจากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน หากรายการนี้ดีหรือใช่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสาร ช่วงต่างๆ ก็กดติดตามไว้ครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอนำรายการเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้ จากลาไปก่อน เกษตร Max Grow ครับจะมีท่านติดตามทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์เวลาจะคลาดเคลื่อน ก็ให้ท่านกดติดตามไว้ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอท่านพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทน์ทุกท่านครับ มีแต่ความสุขความเจริญความโชคดีปราศจากอุปสรรคภยันอันตรายโชคดี ร่ำรวยทรัพย์พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ